Nonameให้เสียงภาษาไทย
เหงาเศร้าส้อยจะได้จากกันแล้ว
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาการเป็นคู่ปรับเต็งหนึ่งตลอดกาล
เออ เฮ้อ
ทอมกับเจอรี่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ใช่
มารักกัน อุ้ย ฉันเหรอเพื่อน
ไม่รักหรอก เขาหยอกในเมืองใหญ่ Warner Brother Picture
โรงแรมเราเคยต้อนรับ4ประธานาธิบดี3สันตะปาปาและ2กษัตริย์และเรากำลังจะจัดพิธีวิวาห์แห่งศตวรรษ
คุณแน่ใจว่ามีคุณสมบัติในการรับตำแหน่งนี้
ฉันสะท้อนแสงภายใต้แรงกดดันเหมือนเพชรหรือริฮันน่า
อีกอย่างหนึ่งตามกลิ่นไปอาจารย์
ที่จะ
เรามีปัญหาเรื่องหนู
ปัญหาอะไรนะ
ว้าว
ฉันจับหนูได้ค่ะ
เซ็งว่ะ นี่
โอ้ว้าว ข้อมูลเป๊ะปัง
แล้วล่ะ
เราอาจจ้างบริษัทกำจัดหนูหรือใช้วิธีปฏิวัติการล่าเหยื่อหลายล้านปี
เท่ซะไม่มี
พร้อมครับ พร้อมเสมอ เยี่ยม
อ๋อ <laughs> นึกว่าใคร
โกรธ
เย้ยนี่แน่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 
ไปไหนได้
เลื่อนได้นี่ไง ปี 2021
ถ้ารูปหนูนี่ถูกอัปโหลดลงทวิตอินสตาบุ๊กเฟซหรือว่าติ๊กต็อกโรงแรมเราเจ๊งแน่
ไม่ค่ะ จะไม่มีเรื่องอย่างนั้น เจ้าหนูเสร็จเราชัวร์
โอ้ยอ้อมอร่อย
จับตัวเอง
จ้าก็จับไม่ได้ เพื่อนก็มีทะเลาะกันบ้างร่อนเลย แต่เพื่อนกลุ่มนี้รบกันเลย
ว่าจะไม่ยอมปล่อยให้โรงแรมนี้พังเพราะแมวกับหนู
โอ้ย นี่แน่
มันกำลังยั่วเรา
จอ
ฉันคิดว่าฉันทำสำเร็จนะ
จริงเหรอ ทอมแอนด์เจอรี่
ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ
มาไง
I am Batman
โอ้โห
เคยเห็นไหม เอาเฮ้ยมันหลุดทีละชิ้นวะ ดีเกาะไว้ทัน รอด
จับได้จัดให้
เจ็บว้ายล่วง เฮ้ยเละ
ตายไหมเนี่ย เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์
ก่อนจากไป
ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา Noname ให้เสียงภาษาไทยด้วยนะครับ
เอาละปิดคลิปได้